สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้าสู่channel ของแพรนะคะ เย้ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้แพรจะมาแกะพัสดุนะคะ เป็นพัสดุแบรนด์สกูชี่แพรแพรขออนุญาตปิดชื่อที่ ร้านนี้นะคะ ก็ส่งมาแบบ EMS นะของถึงเร็วมากนะคะ ค่าส่ง 42 บาทนะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ตัดกันเลยนะคะ นี่นะ ก็อย่างแรกก็ ใช้เชือกตัดก่อน เอ้ย ใช้คัตเตอร์ตัดเชือกก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มา ตัดกันเลย อ๋อลืมบอกนะคะ กล่องไซส์ขนาด 2A นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ <laughs> ของถึงไวมาก ไวจริงๆนะคะ คืออันนี้ไวไวไวคือไว อาจจะเป็นเพราะว่าเราส่งแบบ EMS ด้วยเนาะ มันก็เลยจะไวนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปรีวิวเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ โอเค ได้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวคลิปหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย